สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินอะไรเฟีย Something again
วันนี้เรามากิน แนวสไตล์เกาหลีนะ
ค่ะ
ครับ อันนี้เมนูอะไรดีครับเซย่า
อันนี้น้ำยอนนะคะ
เป็นเส้นอะไรเอ่ย อธิบายหน่อย เป็นเส้นมาม่าใช่ไหมครับ
มาม่าเกาหลี
ค่ะ
เกาหลีนะครับ เป็นสไตล์รามยอนนะครับผม เดี๋ยวตอนที่มันเดือดแล้วก็จะเป็นรามยอน นะครับ
ส่วนอันนี้คุณแม่ชอบมากเลยค่ะ
อันนี้ผักกับแก้มนะครับ
เลยค่ะ
แล้วก็จะมีพวกเครื่องเคียงนี่ อันนี้อะไรเอ่ยไชเท้า
คืออันเนี้ยจะมีไชเท้าดอง มีขึ้นช่าย มีกิมจิ แล้วก็จะมีถั่วงอก ลืมชื่อเกาหลีแล้วค่ะ อันนี้ก็ยำผัก
อ๋อถั่วงอก
ร้านเนี้ยคือ
ถ้าชื่อเกาหลีของถั่วงอกก็น่าจะเป็นถั่วงอกงี้
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
จริงๆอ่ะจอยจะชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าที่เนี่ยจะ ให้กินผักอะเยอะมากนะคะ ทั้งผักดองหรือว่าผักสด แล้วก็หมูของเขาอ่ะก็อร่อย
แต่คุณลูกกับคุณพ่อไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยอะไร
ครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปอันนี้เป็น แก้มหมูนะครับโอ้อันนี้ที่เด็ดนะ แก้มหมู
ส่วนอันนี้จะเป็น
นะครับ แล้วก็จะเป็นเตาย่างอันนี้นะครับ
แค่
นี่นะครับ เราก็จะใส่หมูลงไปย่าง หอมๆสามชั้นนี่ขอบอกนะ ท่อนหนึ่งต้องมี2 นิ้วครึ่งอ่ะ ใหญ่กว่าหัวแม่โป้งผมอีกนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นชุดของเขา ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ เหลือ699นะครับ จาก900 กว่าบาทนะครับ ก็จะมีอันนี้ชุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีเซตรามยอนนะครับ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย
อันนี้เนื้อล้วน
นะครับ นี่นะครับ นะ ใครสนใจตามมาได้เลยครับ นี่ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้ม อันนี้เกลือ อันนี้
ไม่ง่าย
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเหมือนสุกี้นะครับ อันนี้นะครับ แล้วที่นี่ขาดไม่ได้เลย เรามี นี่เอาไว้กินกับหมูย่างนะครับ
ไม่ง่าย
ใบงา นี่
เอาไว้กินกับหมูย่างอร่อยเลย
นะครับใบงา มันก็จะซ่าๆนิด อร่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันในรูปภาพนิ่งเนาะ
ป๊าจะบอกทำไม
ครับ บ๊ายบาย